PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
ลองนึกภาพนะครับว่าเอ่อยาสักตัวที่สำคัญมากเนี่ยเกิดปัญหาเรื่องคุณภาพขึ้นมา
ค่ะ
แล้วพอสืบย้อนกลับไปพบว่าต้นตอมาจากข้อมูลที่บันทึกผิดพลาดไปนิดเดียว หรือเอ่อหาที่มาที่ไปไม่ได้
อืม ใช่เลยค่ะ
นี่คือโลกที่เราจะมาสำรวจกันวันนี้ครับ เบื้องหลังอุตสาหกรรมยาที่ต้องมั่นใจในความปลอดภัย คุณภาพสูงสุด โดยใช้ข้อมูลจากบทความ Data Science จี เอ็ม พี กฎระเบียบและอนาคตเภสัชกรรม ซึ่งจะพาเราไปดูบทบาทสำคัญของเอ่อ Data Science กับมาตรฐาน จี เอ็ม พี ที่เข้มงวดมาก
ใช่เลยค่ะ เพราะทุกขั้นตอนในการผลิตยาเลยตั้งแต่วัตถุดิบไปจนถึงยาสำเร็จรูปเนี่ยเอ่อล้วนต้องอาศัยข้อมูลที่ถูกต้องนะคะ แม่นยำ น่าเชื่อถือ แล้วก็ต้องตรวจสอบได้เสมอ
ครับ
มันไม่ใช่แค่เรื่องของการปฏิบัติตามกฎระเบียบนะคะ แต่เป็นเรื่องความปลอดภัยของผู้ป่วยโดยตรงเลย ซึ่งหน่วยงานกำกับดูแลทั่วโลกเนี่ยให้ความสำคัญเรื่องนี้มากๆค่ะ
น่าสนใจครับ แสดงว่า Data Science นี่ไม่ใช่แค่เรื่องเทคโนโลยีใหม่ๆ แต่เป็นเหมือนหัวใจสำคัญของการผลิตยาเลยทีเดียว งั้นเรามาดูกันครับว่าทำไม Data Integrity หรือความถูกต้องครบถ้วนของข้อมูล ถึงเป็นรากฐานที่สำคัญมากๆใน จี เอ็ม พี ครับ
คำว่า data integrity มานี่ เอ่อสำคัญจริง ๆ ค่ะ เพราะถ้าข้อมูลมันผิดเพี้ยนไป หรือว่าถูกแก้ไขโดยไม่ถูกต้องเนี่ย การตัดสินใจต่างๆ ก็อาจจะผิดพลาดได้หมดเลยนะคะ
อืม
ตั้งแต่การควบคุมคุณภาพระหว่างผลิต ไปจนถึงการตัดสินใจว่าจะปล่อยยานี้ออกสู่ตลาดได้ไหม ลองคิดดูว่าถ้าข้อมูลผลทดสอบความบริสุทธิ์ของยาเนี่ย เอ่อ ถูกแก้ให้ดูดีกว่าความเป็นจริงจะเกิดอะไรขึ้น
โห นึกภาพตามแล้วน่ากลัวเลยครับ
ใช่ค่ะ นั่นคือเหตุผลที่หน่วยงานอย่าง อย. หรือ เอฟ ดี เอ ถือว่า Data Integrity เป็นข้อกำหนดพื้นฐานที่ต้องมีเลย ถ้าหากพบปัญหาเรื่องนี้ อาจนำไปสู่การเรียกคืนยา หรือร้ายแรงถึงขั้นระงับใบอนุญาตการผลิตได้เลยค่ะ
ฟังดูเข้มงวดมากนะครับ แล้วมีหลักการอะไรที่ช่วยให้เรามั่นใจได้บ้างครับว่า ข้อมูลนั้นมันมี integrity จริง
โอ เอ plus ค่ะ เป็นเหมือนเอ่อ checklist คุณสมบัติของข้อมูลที่ดี ซึ่งแต่ละตัวอักษรก็มีความหมายสำคัญนะคะ
ๆ ALCOA plus
ใช่ค่ะ ตัว A แรก attributable ก็คือต้องระบุได้ว่าใครทำอะไรเมื่อไหร่
ครับ
L legible ข้อมูลต้องอ่านออก ชัดเจนเข้าใจง่าย ไม่ว่าจะบันทึกด้วยมือหรือคอมพิวเตอร์
ครับผม
C contemporaneous อันนี้สำคัญมาก
อ๋อ
คือต้องบันทึกข้อมูลณเวลานั้นจริง ๆ ที่เกิดเหตุการณ์
อ๋อ ห้ามบันทึกย้อนหลัง
ใช่ค่ะ ไม่ใช่รอทำทีหลัง เพราะอาจจะลืมหรือจำผิดได้
ครับ
O original ต้องเป็นข้อมูลดั้งเดิม หรือถ้าเป็นสำเนาก็ต้องเป็นสำเนาที่แบบตรวจสอบกลับไปต้นฉบับได้
อืม
แล้วก็ A ตัวสุดท้าย attributable คือข้อมูลต้องถูกต้องแม่นยำ สะท้อนความจริงค่ะ
ครับ
นอกจาก ALCOA แล้วยังมี plus หรือเครื่องหมายบวก plus ที่เสริมเข้ามาในยุคหลังๆ ด้วยนะคะ คือข้อมูลต้อง complete สมบูรณ์ครบถ้วน
ครับ
consistent สอดคล้องกันไม่ขัดแย้งกันเอง enduring คือคงทน เก็บรักษาไว้ได้ตลอดอายุข้อมูล แล้วก็ available คือพร้อมให้เข้าถึงตรวจสอบได้เมื่อต้องการค่ะ
เข้าใจแล้วครับ เหมือนเป็นมาตรฐานทองคำเลยนะครับเนี่ย แล้วพอทุกอย่างเริ่มเป็นดิจิตอลมากขึ้น ใช้คอมพิวเตอร์บันทึกข้อมูล หลักการ ALCOA Plus เนี่ยยังใช้ได้อยู่ไหมครับ หรือมีอะไรที่ต้องเน้นเป็นพิเศษไหมครับ
หลักการ ALCOA Plus ยังเป็นหัวใจสำคัญอยู่ค่ะ ไม่ว่าข้อมูลจะอยู่บนกระดาษหรือในคอมพิวเตอร์ แต่พอเป็นระบบดิจิตอลเนี่ย มันก็จะมีประเด็นเฉพาะทางเพิ่มขึ้นมา
ครับ
โดยเฉพาะเรื่องความน่าเชื่อถือ ความปลอดภัยของข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ หน่วยงานอย่าง เอฟ ดี เอ ของสหรัฐเลยออกข้อบังคับที่เฉพาะเจาะจงมากคือ ยี่สิบเอ็ด ซี เอฟ อาร์ Part สิบเอ็ด
อ๋อ ตัวนี้เคยได้ยินครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งกำหนดว่าบันทึกและก็ลายเซ็นอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย ต้องมีความน่าเชื่อถือเทียบเท่ากับเอกสารกระดาษเลย ระบบคอมพิวเตอร์ที่ใช้ก็ต้องผ่านการเอ่อ validation หรือตรวจสอบความถูกต้องอย่างเข้มงวด
ครับผม
มีระบบรักษาความปลอดภัย ป้องกันการเข้าถึงโดยไม่ได้รับอนุญาต แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยคือต้องมีสิ่งที่เรียกว่า audit trail ค่ะ
Audit Trail คำนี้ได้ยินบ่อยเหมือนกันครับ ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมครับว่ามันทำงานยังไงและสำคัญยังไงในทางปฏิบัติครับ
อ๋อ ลองนึกภาพว่าเป็นเหมือนเอ่อกล้องวงจรปิด หรือสมุดบันทึกการเปลี่ยนแปลงอัตโนมัติสำหรับข้อมูลดิจิทัลอะนะคะ
อ๋อครับครับ
ระบบ Audit Trail เนี่ยจะคอยบันทึกไว้หมดเลยว่าใครเข้ามาทำอะไรกับข้อมูล เช่น สร้าง แก้ไขหรือลบข้อมูลทำเมื่อไหร่
ครับ
และที่สำคัญคือถ้ามีการแก้ไขต้องระบุเหตุผลด้วยค่ะ เช่น ถ้ามีคนเข้าไปแก้ผลวิเคราะห์ในระบบ Audit Trail ก็จะบันทึกค่าเดิม ค่าใหม่ ใครแก้ แก้กี่โมง แล้วก็ทำไมถึงแก้
โหละเอียดมากเลย
ใช่ค่ะ ทำให้เราสามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ทั้งหมดเลย แล้วก็ป้องกันการแอบแก้ไขข้อมูล หรือการลบข้อมูลสำคัญทิ้งไปได้ ซึ่ง Data Science ก็เข้ามามีบทบาทในการวิเคราะห์ข้อมูลจาก Audit Trails พวกนี้ล่ะค่ะ เพื่อตรวจจับรูปแบบที่น่าสนใจหรือความผิดปกติที่อาจเกิดขึ้นได้
ความโปร่งใสได้มากขึ้นจริง ๆ ครับ แล้วถ้ามองไปในอนาคตข้างหน้าเลยล่ะครับ Data Science และเทคโนโลยีใหม่ ๆ เนี่ย จะเข้ามาเปลี่ยนโฉมอุตสาหกรรมยาไปในทิศทางไหนอีกบ้างครับ
ทิศทางที่เรากำลังมุ่งไปเลยก็คือสิ่งที่เรียกว่า Pharma สี่จุดศูนย์ ค่ะ
Pharma สี่จุดศูนย์
ใช่ค่ะ ซึ่งเป็นการปฏิวัติอุตสาหกรรมยา โดยนำเทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามาใช้อย่างเต็มรูปแบบเลย ทั้ง เอ ไอ ปัญญาประดิษฐ์ Machine Learning ไอ โอ ที หรือ Internet of Things
ครับ
ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดๆ ก็เช่น การใช้ เอ ไอ ช่วยเร่งกระบวนการค้นคว้าแล้วก็พัฒนายาใหม่ๆ โดยการวิเคราะห์ข้อมูลมหาศาลเลยนะคะ เพื่อหาโครงสร้างโมเลกุลที่มีศักยภาพ
อืม น่าสนใจมาก
หรือในด้านการผลิตก็มีการใช้ เอ ไอ แล้วก็เซ็นเซอร์ต่างๆ เพื่อตรวจสอบคุณภาพแบบเรียลไทม์หรือการทำนายความผิดปกติของเครื่องจักรก่อนที่มันจะเกิดขึ้นจริง ที่เรียกว่า predictive maintenance นะคะ
อ๋อ ก็คือซ่อมก่อนจะเสียจริง
สารเลย
ครับ
นอกจากนี้ยังมีแนวคิดเรื่อง Digital Twin ค่ะ คือการสร้างคู่แฝดดิจิทัลของโรงงานผลิตยาขึ้นมาในคอมพิวเตอร์
โรงงานเสมือนเหรอครับ
ใช่ค่ะ ทำให้เราสามารถจำลอง ทดสอบ แล้วก็ปรับปรุงกระบวนการผลิตต่างๆ ได้โดยไม่ต้องไปยุ่งกับโรงงานจริงเลย ลดทั้งความเสี่ยงแล้วก็ต้นทุน
อืม อืม
สุดท้ายทั้งหมดนี้ก็จะนำไปสู่สิ่งที่เรียกว่า Smart Factories หรือโรงงานอัจฉริยะที่ทุกอย่างเชื่อมต่อถึงกัน สามารถวิเคราะห์ข้อมูล ตัดสินใจ แล้วก็ปรับปรุงตัวเองได้อัตโนมัติ เพื่อให้ได้ยาที่มีคุณภาพสูงสุด แล้วก็ปลอดภัยที่สุดค่ะ
ฟังดูแล้วการจัดการข้อมูลให้ถูกต้องตามหลัก ALCOA Plus การทำตามกฎระเบียบอย่าง ยี่สิบเอ็ด ซี เอฟ อาร์ Part สิบเอ็ด แล้วก็การใช้ Audit Trails เพื่อความโปร่งใสเนี่ยเอ่อมันไม่ใช่แค่เรื่องของการปฏิบัติตามกฎระเบียบนะครับ แต่เป็นเหมือนพื้นฐานสำคัญจริง ๆ ที่ทำให้เทคโนโลยีแห่งอนาคตอย่าง เอ ไอ หรือ Digital Twin เนี่ยมันเกิดขึ้นได้จริงในอุตสาหกรรมยา
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ รากฐานข้อมูลที่มั่นคงและน่าเชื่อถือเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งเลยที่จะต่อยอดไปสู่ Pharma สี่จุดศูนย์ ได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ปลอดภัย การนำ Data Science มาใช้อย่างชาญฉลาดก็จะเป็นกุญแจสำคัญ ในการปลดล็อกศักยภาพใหม่ๆของอุตสาหกรรมยาในอนาคตค่ะ
น่าคิดตามจริง ๆ นะครับว่าการที่เรามีข้อมูลที่ถูกต้องตรวจสอบได้ แล้วก็นำมาวิเคราะห์ด้วยเครื่องมือที่ทรงพลังขึ้นเรื่อย ๆ แบบนี้เนี่ยเอ่อผลลัพธ์สุดท้ายอาจจะไม่ใช่แค่การผลิตยาที่มีคุณภาพและปลอดภัยขึ้นเท่านั้น แต่อาจจะหมายถึงการที่เราสามารถคิดค้น แล้วก็เอ่อนำส่งยาที่จำเป็นมากๆไปถึงมือผู้ป่วยได้รวดเร็วกว่าที่เคยเป็นมาอย่างก้าวกระโดดเลยหรือเปล่า เป็นคำถามที่น่าสนใจให้เราได้ขบคิดกันต่อครับ